คุณกิฟต์นะครับอายุ36ปีนะครับ36ปีโอเคอ่ะคุณกิฟต์ผลการทดสอบสีเขียวเยอะมากเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเป็นยังไงกันบ้างคุณกิฟต์
ใช่ของคุณกิฟจะเห็นว่ามีหลายตัวเลยค่ะที่สูงกว่าค่าเฉลี่ย ตัวที่ต่ำจะเป็นในตัวของพวกการประมวลทางภาพและทางเสียงทั้งคู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Visual Processing หรือว่าเป็น Auditory Processing ค่ะ ซึ่งอันเนี้ยคุณกิฟก็ค่อนข้าง concern เพราะว่า เขาเคยบอกว่าเขาดูแผนที่นะคะ หรือว่าดูในพวกของทิศทางแบบ Google Map อะไรแบบเนี้ยเวลาขับรถเนี่ยเขาดูไม่ค่อยเก่ง แล้วมันก็เหมือนแบบหลงทางบ่อยๆ บางทีเขาก็โทษ Google Map ค่ะ แต่จริงๆเขาก็รู้ว่า Google Map ไม่ผิดนะคะ นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ อันนี้คุณกิ๊ฟก็เล่าให้ฟังว่า อันที่เขาต้องการที่จะมาลองทดสอบเนี่ย เพราะคุณกิ๊ฟมีแผนว่าจะไปเรียนต่อค่ะ เขาก็เลยเหมือนอยากจะรู้ว่ามีทักษะตรงไหนที่เขายังสามารถพัฒนาเพิ่มขึ้นเพื่อเตรียมพร้อมกับการที่จะไปเรียนต่อของเขาได้นะคะ ก็เราก็เจอว่าคุณกิ๊ฟนอกจากในเรื่องของตรงนี้นะคะ คุณกิ๊ฟมีปัญหาในเรื่องของการจับจังหวะนะคะหมายถึงถ้าสมมติว่าเรามีจังหวะเสียงอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วให้คุณกิฟทำตาม ไม่ว่าจะเป็นเหมือนแบบร้องเพลงหรือตีกลองหรือแบบนี้ค่ะ คุณกิฟจะทำไม่ค่อยได้นะคะ แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของการขับรถด้วยนะคะ คุณกิฟขับรถหรือว่าแตะเบรกหรืออะไรพวกนี้ค่ะ ไม่ค่อยทัน แล้วก็ไม่ค่อยเหมือนแบบไม่ค่อยได้ยินเสียงรอบข้าง เวลาที่จดจ่ออะไรสักอย่างอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือหรือว่าขับรถหรือทำอะไรแบบนี้ หนึ่งในปัญหาที่เขาเจอแล้วเขามาเนี่ยก็คือเขาบอกว่าเขาไม่ค่อยมีสมาธิค่ะ เหมือนเวลาที่เขานั่งอ่านหนังสืออยู่ แล้วมีเสียงข้างนอกมารบกวนนิดเดียวเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาจะเสียสมาธิไปเลย เขาจะอ่านหนังสือต่อไม่ได้แบบนี้นะคะ หรือว่าการทำงานเหมือนกัน ถ้าสมมติว่าเขาทำอยู่แล้วมีคนเดินเข้ามาคุยเนี่ยเขาก็จะเหมือนจะเสียสมาธิกับการทำงานไปเลย แล้วมันก็จะทำให้เขารู้สึกหงุดหงิดนะคะว่าแบบ เอ๊ะ เมื่อกี้เราคิดอะไรอยู่นะ อะไรแบบนี้ค่ะ ก็คือคุณก็จะเห็นว่าปัญหาในเรื่องของเสียงนะคะของคุณกิฟเนี่ยจะค่อนข้างชัดเจน ว่าเขาไม่สามารถที่จะแยกเสียงหรือว่าแยกโฟกัสหรือว่าประมวลผลข้อมูลหลายๆอย่างพร้อมกันได้นะคะ แล้วก็นะคะก็วิธีการส่วนทักษะด้านอื่นๆของเขาเนี่ยถือว่าค่อนข้างสูงเลย ในส่วนที่น่ากังวลก็จะมีแค่ในเรื่องของ higher thinking ที่เป็นในเรื่องของการประมวลทางภาพและเสียงค่ะ
ถัดไปครับเป็นคุณใบเตยอันนี้เข้าสู่วัย 40 นะครับต้องบอกว่าจริงๆวัยเนี้ยจะเป็นวัยที่การเติบโตของสมองเนี่ย ชะลอไปเยอะแล้วนะครับแล้วก็มีเซลล์บางส่วนเนี่ยเริ่มที่จะตายถูกไหมครับเพราะว่าอายุ 40 เนี่ยคือของมนุษย์เรานะฮะเข้าสู่ช่วงของ decline นะครับแต่ว่าถ้าไม่ฝึกสมองเลยหลังจาก 40 พอกลายเป็น 50-60 เนี่ยเริ่มคิดช้าแล้วเริ่มจำอะไรไม่ค่อยได้นะครับจริงๆวัยเนี้ยเราสามารถที่จะ maintain หรือว่าสามารถที่จะฝึก boost สมองขึ้นมาอีกให้มันมีอัตราการเสื่อมที่ช้าลงถูกไหมฮะจะได้ไม่กระทบกับชีวิตในการใช้ชีวิตทั่วไปนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูเคสของคุณใบเตยนะครับกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
อันนี้จะเห็นว่าคุณใบเตยอะค่ะค่อนข้างมีความกังวลว่าถ้าอายุเยอะขึ้นนะคะเขาจะมีการหลงลืมนะคะเพิ่มมากขึ้นนะคะ เขามาด้วยในส่วนใหญ่อะค่ะผู้ใหญ่ที่มาเจอเราอะค่ะหนึ่งก็คือจะมาในเรื่องของรู้สึกตัวเองความจำไม่ค่อยดีกับไม่ค่อยมีสมาธิค่ะซึ่งอันนี้นะคะในเรื่องของ long term memory ของคุณใบเตยก็จะคล้ายๆกับคุณปิงปองเมื่อครู่ก็คือค่อนข้างคะแนนค่อนข้างต่ำมากๆนะคะแต่ในคะแนนทักษะอื่นๆจะเห็นได้ว่าค่อนข้างสูงเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ visual memory นะคะหรือว่าจะเป็น processing speed นะคะคะแนนจะขึ้นไปแบบ เหนือกว่าค่าเฉลี่ยทั้งนั้นนะคะมีแค่2อย่างนะคะก็คือที่น่ากังวลจะเป็นในเรื่องของความจำระยะยาวเลยกับการประมวลผลทางเสียงค่ะซึ่งอันนี้นะคะ คุณใบเตยก็ค่อนข้างกังวลนะคะว่าพอเขาอายุเยอะขึ้นเนี่ย การได้ยินของเขาอะค่ะมันอาจจะมีความเสื่อมลงตามอายุด้วยนะคะร่วมกับความสามารถในการประมวลผลทางเสียงที่มันอาจจะน้อยลงตามอายุเพราะว่าเขาแจ้งว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยถนัดในเรื่องของการฟังนะคะเขาถนัดที่จะอ่านนะคะหรือว่าเขียนมากกว่าอันนี้ค่ะก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่เห็นได้ชัดว่าถ้าสมมติเราถนัดทักษะใดทักษะหนึ่งมากๆอะค่ะบางครั้งเราจะละเลยการใช้ทักษะอย่างอื่นไปแล้วยิ่งอายุเพิ่มมากขึ้นนะคะแกประหว่างแต่ละทักษะอะค่ะมันก็จะยิ่งเห็นได้อย่างเห็นได้ชัด
อืม
ดูในเรื่องของทักษะด้านการมองของเขาที่แบบ แทบจะเต็ม 100% ไทยอยู่ที่ 99% ไทย
ใช่
กับทักษะด้านการฟังที่อยู่แค่ประมาณเปอร์เซ็นต์ไทยที่แบบไม่ถึง 10 นะคะมันความสามารถอะค่ะมันห่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยก็มันก็จะกระทบในเรื่องของกระบวนการเรียนรู้อยู่แล้วค่ะเพราะว่าเวลาที่เราต้องการใช้การเรียนรู้เนี่ยเราจะต้องใช้ทักษะร่วมกันนะคะถ้าสมมติว่ามีทักษะใดทักษะหนึ่งที่มันเป็นแบบนี้มันก็จะฉุดไปในเรื่องของความจำนะคะทำให้เขาอะค่ะไม่สามารถที่จะจำอะไรได้ชัดเจนเพราะว่าความจำของมนุษย์นะคะเราจะต้องจำทั้งภาพและเสียงควบคู่กันไปในทุกๆเหตุการณ์นะคะถ้าสมมติว่าเราขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งข้อมูลมันก็จะไม่ครบนะคะมันก็จะทำให้ความจำระยะยาวของเขาอะค่ะทำงานได้แย่แล้วก็มีศักยภาพน้อยลงตามไปด้วยค่ะ
อืม พอมันเกิดการเชื่อมต่อของข้อมูล
ใช่ ใช่
ทำให้ข้อมูลมันอยู่ในสมองเราได้นานขึ้นถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอเคนี่ก็เป็นคร่าวๆนะครับในเคสของนักเรียนที่เข้ามาหาเรานะครับไม่ว่าจะด้วยความกังวลหรือว่าด้วย ความต้องการที่จะเพิ่ม ทักษะหรืออยากจะฉลาดขึ้นอยากจะใช้ชีวิตดีขึ้นอยากจะประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับอันนี้เป็นเคสตัวอย่างเรายังมีอีกหลายเคสมากมายไปหมดนะครับแต่ว่าถ้าท่านไหนนะครับที่รับชมเราอยู่แล้วก็สนใจเกี่ยวกับการ ฝึกสมองทำให้ลูกหรือตัวท่านเองฉลาดขึ้นนะครับ สามารถที่จะติดตามช่องของเราได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง YouTube ทั้ง Facebook ต่างๆแล้วก็เดี๋ยว session หน้าเราจะมีการมาแชร์วิธีการฝึกสมองเป็นแบบเบื้องต้นนะครับอาจจะลองทำเองที่บ้านหรือว่าถ้ามีความกังวล สามารถเข้ามาให้เราปรึกษาได้นะครับสามารถเข้ามาให้เราแนะนำนะครับหรือว่าช่วยวินิจฉัย ได้นะครับ ไม่จำกัดนะครับว่าจะเป็นใครนะครับ สามารถเรื่องสมองเนี่ยสามารถ train ได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องมีพฤติกรรมที่ผิดปกติอะไร คนปกติอยากจะฉลาดขึ้นก็สามารถ train ได้นะครับ ก็วันนี้ขอบคุณคุณแพรมากนะครับ แล้วเดี๋ยว ไว้ session หน้าเรามาคุยกันต่อว่าสมอง train ยังไงรบกวนกดติดตาม